สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะฮะเข้าสู่ช่องกันนิกาทรัคกับผมครับ ทินทมบัณฑิต มาถึงแล้วฮะมาถึงหน้างานแล้ว SANY SY 2154 คันนี้ไม่ธรรมดานะฮะคันที่4นะครับเฉพาะ SANY ของเสี่ยตุ้ยครับเจ๊ต้องห้วยแถลง แต่ก็เป็นคันที่31ในกลุ่มของ ป๋าสมชายนะครับเทียนชัย ยืนยันฮะว่าใช้ดี เฉพาะในกลุ่มนี้31คันแล้วนะ มาครับท่านผู้ชมเถ้าแก่เรา ขับลงเองเลย เสี่ยตุ้ยนะฮะคุ้นมืออยู่แล้วครับ215 ACE ของแต่กันแรกๆมานะครับจนมีการเปลี่ยนแปลง รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ท็อปที่สุดเลย นั่นก็เพราะว่า ภายในครับตกแต่งมา แบบใหม่เลย จอ LED 10 นิ้วนะฮะ แหมเสียดายครับวันนี้ถ้าเกิดว่ารถอยู่ใกล้กันหน้างานใกล้เคียงนี่เอารถมาเรียงกันแล้วนะ3 คัน 4 คัน คันแรกก็คือ SANY ฮะ ยังไม่ confirm นะครับว่าคันนี้จะเป็นคันสุดท้ายหรือเปล่า บอกว่าใช้ดีฮะก็มีคันต่อไปเรื่อย ป๋าสวัสดีครับเจ๊ต้องสวัสดีครับ เจ๊ต้องได้ข่าวว่าคันนี้คันที่
ถ้าซื้อใหม่ก็เป็น3ค่ะ
3 อ้าวไม่ใช่คันที่4เลยฮะ
ค่ะ คันที่4รุ่น8คันแรกรุ่น8ค่ะ SANY เหมือนกันค่ะ
ยังไม่เคยนอกใจ SANY เลย
ใช่ค่ะ
ด้วยความผลักดันของป๋าสมชายนะครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับป๋า
วันนี้เหรอ
ครับ
ก็ดีใจที่ลูกๆหลานๆได้รถแมคโครหลายๆเพิ่มหลายๆคันครับ
30 คัน31 คันแล้วนะฮะในกลุ่ม
31 คันแล้วครับ ในกลุ่มครับ31คันแล้วครับ
ท่านผู้ชมครับไปดูเถ้าแก่เราเสี่ยตุ้ย พี่ตุ้ยสวัสดีครับ เป็นยังไงไอ้คันนี้ ดีกว่าคันเก่าๆปะ
รูปแบบเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนใหม่อีกหลายจุดอยู่
ตั้งแต่คันแรกรุ่น8แล้วก็คันที่2รุ่น10กองใหญ่
ใช่
แล้วก็มาเป็นคันกองเล็ก แล้วมาเป็นตัวรุ่น10 Minor Change
ใช่ครับ
เปลี่ยนจอ โอ้ รุ่น11ออกมาเอาอีกว่า
เอาอีก
เอาคือเก่า ยืนยันนะผู้ชมเสี่ยตุ้ยฮะคันที่3คันที่4แล้วนะเฉพาะซื้อใหม่ก็คือ3คันต่อเนื่องฮะ
1 2 3ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับเซลล์อ้นอีกแล้วนะครับวันนี้มาส่งรถให้ลูกค้าคันนี้เป็นคันที่3แล้วในรอบ1ปีนะฮะ ใช้ดีจริงๆลูกค้าบอกนะครับ วันนี้นะครับจะมาบอกโปรโมชั่นดีๆกับลูกค้านะครับ ตอนนี้นะครับ SANY เนี่ยมีรถ ขนาด20ตันหรือทุกๆรุ่นเนี่ยพร้อมส่งแล้วนะครับ เพียงแค่ลูกค้าสนใจติดต่อเข้าไปที่บริษัท SANY หรือเซลล์ในพื้นที่ของท่านนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นดีๆก็คือนะฮะดอกเบี้ยถูกแสนถูกถือว่าถูกที่สุดในตลาดเลยนะฮะไม่ถึง 1% ต่อปีนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อ SANY ไทยยนต์หรือว่าเซลล์อ้นได้เลยครับ
แม่ท่านผู้ชมครับมันเป็นแบบช่วงล่าง LC นะฮะ ขึ้นหางปลา10 ล้อแบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่าไม่เซียนจริงนี่ขาอ่อนเลยนะ เสียวไปหมดเลย คนถ่ายก็ยังเสียวท่านผู้ชม นี่ขนาดเสริมปีกเทรลเลอร์แล้วนะ เอา เฮงๆฮะคันที่3คันที่4ของเสี่ยตุ้ยนะครับกับกิจการ ของรถขุด ตระกูลตอนะครับ เรียบร้อยฮะในคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย